สวัสดีค่ะ FC นะคะ วันนี้วันที่ 23 มกราคม 2567 นะคะแอดมาที่บ้านสวนนะคะของคุณแม่ข้างบ้านแอดนะคะ ก็เลยมาเห็นคุณแม่ของน้องเฟสนะคะเล่าให้แอดฟังว่าน้องเฟสบอกตัวเลขนะแอดงวดที่ผ่านมาก็บอก 544 แต่ว่า งวดนี้นะคะ น้องก็บอกอีกแล้วนะคะ FC แต่จะได้กี่งวดเดี๋ยวแอดจะลองคุยกับคุณแม่น้องเฟสนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับคุณแม่น้องเฟสกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องเฟส เดี๋ยวนะคะ ให้แอดเอาเก้าอี้นั่งก่อนแป๊บหนึ่งเนาะนะคะ วันนี้แอดไม่ได้เข้าไปหาอาจารย์ปูเลยนะคะ FC อาจารย์ปูไม่สบายนะคะ ก็เลยหยุดพักวันหนึ่งก็มาติดตามตัวเลขของน้องเฟสนะคะ ที่บอกตัวเลขที่ผ่านมาก็บอกว่าบอกถูกด้วยใช่ไหมคะ
ถูกค่ะ
บอกถูกเนาะคุณแม่คะ ช่วยเล่าหน่อยว่าที่ผ่านมานี้น้องบอกเองหรือว่าบอกเป็นภาษามือ
ยกมือให้นะคะ คือยกมือเลยว่า5 4 4อย่างนี้นะคะ แล้วก็พูดเป็นตัวเลข2 งวดแล้วค่ะ
อ๋อ
งวดล่าสุดที่ผ่านมาคือน้องพูดเป็นตัวเลข เขาถามว่าเลขออกอะไร บอกป้าหน่อยสิ น้องก็จะพูดออกมาเลย
อืม
ตัวเลขนะคะ
มีคนถามไหม544เนี่ย
5 4 4นี่คือเขาไม่ได้ถามค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับแบบว่าไปคุยกันรู้จักกันเฉยๆอย่างเงี้ยขับรถผ่านหน้าบ้านเขาอย่างเงี้ยแล้วน้องก็ไปอยู่ๆน้องก็ลาเขากลับบ้านอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วไปยกมือให้เขาอะ
อืม
ยกมือบอกเขาว่าเออมันอย่างนี้อย่างนี้นะแล้วเขาก็เลยตะโกนถามมาว่าบอกหวยเหรอจ้าอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาก็เลยบอกว่าใช่
ค่ะ
ถ้าซื้อก็จะถูก
อืม
น้องเขาพูดของเขาอย่างนี้แล้วก็เราก็กลับบ้านแยกย้ายกัน
ที่ไหนคุณแม่เขาไปบอกคนที่ไหนคะ
บ้านสว่างค่ะเป็นร้านข้าวมันไก่แต่ไม่แน่ใจว่าเขาซื้อถูกมากน้อยขนาดไหน
คือไม่ได้ถามเด็กเลย
คือไม่ได้ถามไม่ได้สนใจต่อว่าเออเขาซื้อไหมถูกมากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
แต่งวดล่าสุดคือเขาไปบอกเป็นตัวเลข
คนเดิมไหมคะ
คนละคนค่ะ
คนละคน
คือคนละสถานที่
น้อง อ๋อ
คนละหมู่บ้าน
ค่ะ น้องอายุเท่าไหร่คะตอนนี้
4 ขวบค่ะ
4 ขวบ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เข้าโรงเรียนแล้วเนาะ
เข้าโรงเรียนแล้ว
อ๋อ ปกตินี่เขาจะเป็นคนบอกตัวเลขอย่างนี้ไหม หรือว่าไม่เคยบอกใครเลย
ชอบเกี่ยวกับตัวเลข ชอบพูดถึงว่าอันเนี้ยต้นเนี้ยมันจะออกเลขนะ อย่างงวดไอ้ที่มันออก57น้องก็ไปบอกคนเขาเหมือนกัน
บอกยังไงคะแม่
คือทานก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านกะลันเนาะแล้วน้องเขาบอกว่าต้นมะม่วงเนี่ยแหละแม่มันจะออกเลขแล้วก็ไปมองดูมันไม่มีเลขอะไรนะก็เลยบอกว่าลูกไม่มีเลขอะไรแต่ตรงง่ามต้นมะยมนะมีเลขจริงๆนะแล้วก็ให้ไปบอกที่ร้านเสริมสวยแม่ไปบอกเขาหน่อยสิว่ามันมีเลขอยู่ตรงต้นมะยมนะ57 บอกว่าคุณแม่ก็เห็นแค่57แค่นั้นนะลูกมันถูกไม่ถูกหรือเปล่าแม่ไม่รู้ เขาก็บอกว่าข้ามไปหน่อยได้ไหมแม่ไปบอกเขาคนนี้ได้ไหม
อืม
เออเขาพูดอย่างนี้เลยแล้วเราก็ไปบอกปรากฏว่าเขาก็ซื้อไม่ทันกันนะ
อืม
คนมันอยู่เยอะไงก็เลยบอกว่าเออพี่เห็นเลขมานะ57อะไรอย่างนี้แต่ว่าเขาซื้อไม่ทันเพราะมันเที่ยงครึ่งแล้ว
อืม
พอตอนเย็นมาเราก็คิดว่าเขาน่าจะถูกเลขนะพอไปถามเขาปุ๊บน้องได้ซื้อไหม หนูซื้อไม่ทันอ่ะพี่สมองของหนูไม่รู้มันคิดอะไรอยู่ในเวลานั้นเขาก็เลยไม่ได้กันเลย
อืม ค่ะ
แต่สองงวดที่ติดกันที่ผ่านมาคือ544กับ61นี้คือน้องเขาบอกแล้วก็มีคนถูกจริง
544นี่ก็บอกเป็นภาษามือ
ๆยกมือให้ค่ะ
ค่ะแล้วส่วนที่เป็น61นี่บอกน้องบอกเป็นตัวเลข
บอก ตัวเลขค่ะ
ค่ะบอกยังไงคะคุณแม่
ก็คือมีคนถามปุ๊บน้องก็จะพูดออกมาเลย
เหรอ
เขาบอกว่า941อย่างเงี้ยแต่คนซื้อเขาดวงดีเอง ดวงดีตรงที่ว่าเขาชอบซื้อชอบเล่นดักขึ้นดักลงอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ดันไปซื้อแล้วมันถูกไง
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่าเขากลับหัวเอา
ก็เลย ใช่ค่ะเขาว่าเลข9กับเลข6มันคล้ายๆกันเขาเลยซื้อกันไว้เขาก็เลยถูก
ก็ อ๋อ ถ้าพูดภาษา คนเล่นก็คือตัด หน้าตัดหลัง
น่าจะใช่ตัดหน้าตัดหลังกลับหัวกลับหางอะไรเงี้ยตามภาษาเลขกันเนาะ
อืม โอเคค่ะ อืม เอาเป็นว่างวดนี้นี่น้อง
น้องก็บอก
บอกแล้วใช่ไหมคะ
อีกค่ะบอกกับคนเดิมที่เขาถูก61นี่แหละค่ะน้องเขาก็บอกอีก
บอก อืมถามเขาหรือเปล่าคะ ถามน้องเขาไหม
เขาเดินไปด้วยกันในร้านกับเด็กแล้วเขาถาม พอเขากลับออกมาปุ๊บเขาก็ได้ตัวเลขมาแล้ว3ตัวหนูก็เลยถามว่าน้องเขาบอกอีกเหรอคะเขาบอกใช่เขาบอกแต่น้องไม่ได้บอกกับหนูเลยนะพี่หนูก็พูดแบบนี้นะคะ
อืม
แต่พี่แม่ค้าคนนั้นเขาบอกว่าไม่เป็นไรเขาบอกพี่แล้วค่ะได้แล้วได้แล้วเขาบอกพี่แล้ว
ไปถามเด็กหรือเปล่าคะ
เขาถามเด็กค่ะ
เหรอ
เขาถามกับเด็กเด็กไม่ยอมบอกทางนี้แต่จะไปบอกคนนั้นแทน
อ๋อ
เขาไม่บอกเราแต่เขาบอกอีกคนนึง
เขาเคยนั่งอยู่คนเดียวแล้วบอกว่าแม่ซื้อเลขนี้บ้างไหมมีไหมบ้าง
มีเป็นบางครั้งเป็นบางงวด
อ๋อเขาจะพูดเอง
ซึ่งมันก็ถูกแต่เราก็ไม่ได้ซื้อเราเป็นคนไม่ค่อยเล่น
อ๋อไม่ชอบ
ไม่ชอบเล่น
ไม่ชอบทางนี้
ไม่ชอบเล่นแต่น้องเขาบอกถูกบ่อย
อ๋อ อืม
คือตั้งแต่เล็กๆแล้วไง ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรน้องเขาบอกแล้วมันก็ คนที่เขาได้เขาว่าเขาถูกเนาะ
ค่ะ
แต่เราก็คือไม่รู้เรื่องกับเขาเขาเลขตัวไหนอะไรยังไงเราไม่เคยสนใจ
อืม แต่ว่าเมื่อกี้ก็ FC นะคะก็แอบถามน้องเขาบอกว่า เออเลขออกอะไรเขาบอกเขาไม่รู้
เห็นไหมเขาจะไม่บอกเขาเลือกเหมือนกับว่าเขาเลือกคนเลือกบอกคน
ค่ะ เหรอคะ
เขาจะเลือกบอก
อืม
กับคนนั้นบอกกับคนนี้คือเขาคิดของเขาเองเลยว่าจะบอกใครไม่บอกใครอย่างเงี้ยเขาคิดของเขาเอง
ค่ะ สำหรับงวดนี้นี่ถ้าเขาบอกแล้วสมมติว่าเขาบอก พี่คนที่ ถูก61วันนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเขาจะมีเปลี่ยนตัวเลขเพิ่มอีกไหมไม่มีไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เคยมีไหมคะ
เคยเหมือนกันนะที่แบบว่าเด็กบอกไปแล้วเลขไม่ตรงกัน
ใกล้วันอย่างเงี้ยค่ะ เหรอคะ อ๋อ สำหรับงวดนี้นี่น้องเขาเขียนให้หรือบอกเลย
เขา บอกคนที่ถูก61นะเขาบอกไปแล้ว
เลขอะไรคุณแม่
095
095กลับหัวไหม
ไม่ค่ะเขาก็บอกอย่างนี้เลยบอก3ตัวอย่างเงี้ย ทีนี้อยู่ที่ว่าคุณเล่นเขาเล่นเขา
กลับเอาเอง
ไปไล่ใช่
เนาะ
เขาไปเรียงเอาของเขาเองอย่าง095ใช่ไหมมันเขาก็จะจับคู่เป็น2ตัว2ตัวอย่างเงี้ยจับหน้าจับหลังจับหน้าจับกลางจับกลางจับหลังอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาจะเอามาเรียงเรียงเรียงไล่ของเขาเองจนกว่ามันจะหมดตัวเลข3ตัวนี้
095
ที่มันประกบคู่กันได้
โอเค
เห็นเขาทำแบบนั้น
095
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็ ตัดหน้าตัดหลัง
มันก็ได้หลายตัวนะพูดถึง
9559 0550
ใช่
6006 6006
มันพอมันออกมาปุ๊บมันก็จะหลายตัวนะ
หลายตัวนะคะ ค่ะคุณแม่ก็เล่าให้ แอดฟังนะคะว่าน้องเขา มีเซนส์ไหมคุณแม่
น่าจะมีเซนส์
น่า
เขาชอบด้านนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่า อาจจะเป็นเมื่อก่อนหรือเปล่า
บ้านคุณแม่มาอยู่ใกล้
ที่น้องท้ องอยู่ไม่ได้ไปที่นั้น
ศาลปู่ตาหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงคิดว่าไหม
บ้าน
ก่อนนั้นไหมคะ ตอน
ก่อนนั้น
น้องเขามีเซนส์ก่อนนั้นอีก
ใช่ ตั้งแต่เล็กๆแล้ว
ค่ะ ก็ใช้วิจารณญาณในการชมนะคะ FC ส่วนมากเด็กก็จะบริสุทธิ์เนาะ
ใช่คือเด็ก
แต่ถ้าปกติแล้วถ้าเลขแม่นนี่เขาจะไม่ถามนะ
เด็ก แต่ถ้าเราคิดอีกแง่หนึ่งก็คือเด็กเขารู้จักตัวเลขแล้วไง1 2 3 4 5 6 7 8 9อย่างเงี้ยแล้วแต่เขาจะบอกแล้วแต่เขาจะพูดหรือเปล่าแต่บังเอิญมันเข้า กับตัวเลขที่มันออกพอดี
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าครั้งสองครั้งเราจะคิดว่ามันบังเอิญนะแต่ถ้ามันติดกัน4 5 6 เดือนนี่ก็ เป็นอะไรที่น่า
น่าติดตาม
ติดตาม
ตัวเลขเนาะ
น่าแสวงหา เพราะว่ามันแปลกๆมันน่าแสวงหาเหมือนกันนะ
<laughs>
ว่าทำไม
แต่ก็ได้
อยู่ๆทำไมถึง
แต่จริงๆแล้ว
เป็นอย่างนั้น
คือน้องเขาก็บอกใกล้เคียงน้องงวดที่2เนาะ
ใช่ใช่คือ
ค่ะ 0 ขออภัยนะคะ941
ใช่
แล้วเขาก็กลับหัวเอา
เขากลับเอาเอง
ได้61เนาะ
ได้61ดวงของเขาอ่ะคือเขาคนเล่นอ่ะเขาชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลย
แต่งวดนี้ก็คือถามน้อง
คนเดิมที่เขาถูกเขาก็ถามเด็กอีกไง
แต่ถ้าคนอื่นถามนี่ไม่บอก
เขาก็ไม่บอก
น่าคิดนะคะ FC
เขาบอกเหมือนกับแบบว่า ก็เคยถามเขาเหมือนกันว่าแล้วเนี่ยอย่างคนเนี้ยถ้าคนนี้เขาซื้อเขาจะถูกไหมเขาบอกไม่ถูกแล้วคุณแม่ล่ะคุณแม่ซื้อคุณแม่ถูกไหมไม่ถูก ท่านี้ก็เลยบอกอ้าวในเมื่อคนนั้นไม่ถูกคุณแม่ไม่ถูกแล้วใครถูกล่ะเขาก็บอกคนหมู่บ้านนู้นน่ะจะถูก
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่
เออ
พอเขาบอกว่าคนบ้านนู้นจะถูกพอไปเจอกันจริงๆก็คือพอพูดคุยกันปุ๊บปรากฏว่าเขาก็ถูกจริงนะ เนี่ยมันน่าขนลุกตรงเนี้ย
อืม
มันแปลกตรงนี้ว่าทำไมเขารู้ว่าคนนั้นจะถูกคนนี้จะถูก
อือฮึ
แต่ทางที่มันเป็นไปได้ยังไงทำไมเด็กตัวแค่เนี้ยอายุแค่4-5 ขวบทำไมเขารู้ว่าใครจะถูกไม่ถูก เป็นอะไรที่มันแปลกๆมาก
เขายัง4 ขวบอยู่เลยเนาะ
เด็กมันบริสุทธิ์เขาไม่ค่อยรู้เรื่อง
เขาก็จะรู้ตัวเลขบ้างแต่ว่า สันนิษฐานว่าทำไมเขาถึงบอกเลข ถูกได้
ใช่
ค่ะ
นั่นคือประเด็นว่าทำไมถึงอยู่ๆทำไมถึงบอกแล้วมันถูกอ่ะ
ก็ ค่ะก็ลองใช้วิจารณญาณดูนะคะ FC แอดก็ว่า ลองฟังคุณแม่เล่าดูนะคะว่า น้องเขาเคยบอกถูกนะคะแต่ก็ลองดูงวดนี้095อือฮึ
บอก095เห็นแต่แม่ค้าน่ะเขาเอากระดาษออกมาให้เราเห็น
อ๋อ
ตัวเลขเนี่ยเขาไม่เอ่ยกับเราเลยนะไม่เอ่ยกับคุณแม่เลยแต่เขาอ่ะ คุยกันสองคนเขาแล้วเขาก็ออกมาเขาบอกว่าได้แล้วได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยแอบดูของเขาว่าเออเลยเห็นตัวเลขมา095
อือฮึค่ะเดี๋ยวจะยังไงนะคะเดี๋ยวลองดูงวดนี้ก่อนเนาะ FC เนาะ <laughs> ขอบคุณคุณแม่นะคะที่แบ่งปันให้กับ FC คนมีฝันนะคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ